Ewa <laughs> mezo นะเตอิเสปตเนมีคทาเยตัสสะโขปควะปัญจวาคิเยภิกขูอัมมันเตสิทเวเม ชิเตนนเสวิตาภายโยจายังตาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนัตสัน โตโยจายังอตตะกิลมะคานุโยโคทุกโคอนาริโยอนาทสันหิโตเอเตเตปิคเวอุโคอันเต ุปคัมมะมชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมผูธาจากุการณียานการณีอุปสมัยอาปิญญายสัมผูธาญิพานายสังวัตติกตัมมาจัสสภีขเวมมะชิมาปฏิปทาตถา Katna api sammbocaku kar negara upa apin di panaya sangwat Aryo Atang Kikommak kosan ายยะติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัม ติสัมมาสัมปยังโขสาพพิคเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตินอภิสัมปทาจากุกขรณียานาการณีอุปสมัยญาปินญาสัมปทาญาณิพานายสังวัตติอิทังโขปนาปิคเว ปิทุขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะระน้ปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขะทมนัสุปายาสาปิทุกขาะปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิประโยชน์โคทุ ยำปิดชังนราปฏิตามปิทุกขังสังขิตเตนะปัญจุปาทานาขันตาทุก อีทางโคปันปิเขเวตุขสมุทโยอริยสัจจยาัาตันาโปโนปวิกานันทิรันะสหัตาตาตตาตตาตรพินันทินีสสยติทังกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอิทางโคปันปิเขเวตุ คะนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสายวตันหายะเสสวิราคะนิโรโทจัโคปตินิสัคโหมติอนาลโยอิทังโคปนาปิกะเวทุคะนิโรทัคขามินนปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัต ธรรมกิโกมัคโคสัยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมา ทังทงุคังอริยสัจติเมพิขเวผูเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุตตปาทิญาณงอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิาโลกอุตตปาทิตังโคปนิทังทุคังอริย าสัรจังปารินญานติเมพิกขเวผูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุทปาทิญาณุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโค นิทังทุกขังอริยสัจจังปาริยญาตัติเมพิคะเวปุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทธปาทิญาณงอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชชาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจั ันติเมพิคเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณุทตปาทิปัญญาอุทปาทิวิชญาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาต ติเมปิกขเวปุกเพออนันทุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนัน